Daddy do. ป่าป๊าทำ
นะครับ จิ้งจกตัวนี้ มันถูกแช่เข้าไปในตู้เย็น เป็นวิธีการถนอม จิ้งจกอย่างหนึ่ง มาดูกันตัวเป็นๆครับ อยู่ช่องฟรีซครับแช่มา ตัวเป็นๆเลย
Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it
ตัวแข็งเป๊กเลยครับ จิ้งจก แช่แข็ง เอาละครับใครจะเอาวิธีไปใช้ก็ได้นะครับวิธีการถนอมร่างจิ้งจกให้คงอยู่กับเรา คือจิ้งจกมันตายแล้วนะครับ ลูกผมเปิดไปเจอมา เปิดเจอเสร็จก็วงแตกครับ
Run.
มันเดินทางไปแล้วครับ ลูกกำลังดูเพลินเลยครับ นี่คือ Daddy Do นะครับ มันไม่ฟื้นลูก มันไม่ฟื้นลูก มันไม่ฟื้นมันถูกแช่แข็งแล้วมันเป็นวิธีการถนอมจิ้งจกลูก นี่คืออาการครับ Daddy Do ครับเกล็ดเล็กๆน้อยๆ
Daddy do. ป่าป๊าทำ